ฟ ไอเมฟเดินไปเอาของกับย่าเร็ว
ขนมไม่ใส่ล่ะกินแล้วบอก
เร็ววันนี้หนูมาโชว์เดินค่ะ
พอแล้วพอแล้ว อะไรเหรอนี่พอแล้วพอแล้ว
หนูมาโชว์เดินค่ะ
อีกนิดเดียวพอแล้ว ติ้งติ้งติ้ง
ตึงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้า
โอ้ยยังเหรอ
จ้ามาจะจริงจ้าโอ้ยเก่งเวฟเก
อย่ารีบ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 
่ง เออเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
อืม
เก่งมากเลย
เออ อืม
ฮ่า
วันนี้
พี่ไอริน
เออ
ก็ไปส่งย่าแล้วนะหนูสิบเอ็ดเดือนกับกี่วันแล้วเนี่ย วันที่สิบก็วันเกิดหนูแล้ว สิบเอ็ดเดือนกับยี่สิบห้าวันใช่ไหมวันนี้วันที่ห้าเนาะ
อืม
วันที่ห้าจะไปส่งย่าแล้วค่ะย่าจะกลับยโสธรแล้วค่ะ
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
อืม
อืม
มันยางได้มือนี่ฮังก็ยาง
เออมือนี้มันยังวะ
วันนี้เดินเก่งที่สุดเลย
เออ
ตั้งแต่เช้า
เออเหรอตั้งแต่เช้าเลยเหรอตั้งแต่อยู่กับหนูเลยใช่ไหม
อืม
ไม่เก่งเลยหรอกเหรอกับพี่ไอรินเหรอ
น้องน้องอยู่ตรงนี้แล้วหนู
อืม ค่อยๆเดิน
ของเล่นของเล่นน้องมาอยู่ตรงนี้
ค่อยๆเดินลูกไม่ต้องรีบ
อืม
มานี่เลยมานี่เลย
เอ้าจะหันเบิ่งหยังล่ะ
ยืนยืนขึ้นยืนขึ้น
ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วเร็วๆลุกขึ้นแล้วเร็ว
ยืนขึ้น
ลุกขึ้นเลย
ลุกขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ลุกขึ้นเองลุกขึ้นเอง
ลุกขึ้นมาเร็วเร็ว
เออไป
มานี่เลยมานี่เลย
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า เออชอบเพลงนี้เหรอลูกเหรอ
เออ
เหรอ เหรอ หืม ชอบเพลงนี้เหรอคะอย่าไปให้ได้อาวันมันกินหงหลายอีกเด้อน่ะ ย่างไปพุ่นได้ขนมแมนอาวันญาติเพิ่น
บอกอาบ้านกินน้องเหรอ โอ้
อืม
เก่งจังเลย
เก่งตังเลย โอ้เมฟเก่ง เมฟเก่ง เอามันมีจะเอาขึ้นไปเก็บไว้ให้หนูอันนี้ถ้าคือนั่งเทิงนี่มันสิอับเลยเนาะยายแบบว่ามันมันเป็นอันนี้แบบว่า มันจะเป็นเหือนะ ออกออกมาต้องซักอีกเลยนี่ อันนี้เสื้อผ้าของเมฟที่ที่ใส่ไม่ได้แล้วนะคะจะเก็บ เพราะว่ามันมีเอาของน้องไปแขวนไว้แทน คนละชั้นกับของหนูจะได้หาใส่ง่ายๆเนี่ยแบบ อย่าไปนะอาวันจะกินของหนูนะ แม่อาวันมันจ้องจะกินหนมหนูอยู่น่ะ วันชอบแย่งกันนะเมฟมาเร็ว
แน
เมฟเม่
มามาค่ะมา
ฟ อะไรเมฟ อืม ฮ่าเดินมาแล้ว
ไปไปนู่นไปหาใครไปหาใครไปหาใคร
เดินมา
ไปนู่นไปนู่นหาใครหาใคร
เดินมาเร็ว อืม
ไปหาใคร
เดี๋ยวเขาก็เดินหรอกลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดินจับไปหันหลัง
อืม อีกหน่อยก็พูดได้อีกหน่อยก็ด่า
อ๋อ
อืม เก่งนิดเก่งให้เก่งยกมือขึ้นใครเก่งยกมือขึ้นนี่ไปดึงมาแล้วลูกเฮียใส่หัวด้วยนะ หืม
นั่นนั่นนั่น
อย่ารีบหลาย
แม่ได้สิเจ็บเลยลูก
ติงตะลิงติงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง
อืม
เดินได้แล้ว
เดินได้แล้วเก่งแล้วหนูเก่งแล้วค่ะ หนูเก่งแล้วใช่ไหมลูกเหรอเก่งแล้ว
อ่ะตาหวานหน่อยตาหวานตาหวานตาหวานทำไง
ตาหวานทำไง โอ้ยสิปีนขึ้นมาอย่างอีแม่ มันยกสูงแต่ขาฮะ ฮะ เบบ
น่านไปหมดอันนั้นท้องก่อนนี่
เบ บ
นี่เราควรมัมมาให้หน่อยก้นดิน ควรมัมมาฝามันอยู่ใสวะนี่ติ
ฟ้าอยู่เทิงโต๊ะหุ่นมันว่าเล่น อืออืออือ
เอาไว้บนด้วยกันนะลูกมันชงแต่เช้าใช่ไหม
เพิ่งชงตอนที่น้องตื่นนี่แหละ
บอก
ตอนที่ลินเอาน่ะ
บอกโอ้ยเก่งจังเลยเมียไปไหน
นะ แล้วนอนกินขนมเสย
โอ้ย
ปังงังเอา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 
หัว
อาคิววัน อาคิวอาวัน เบเบ เดินเก่งแล้วย่าจะกลับหนูก็เลยเดินเลยใช่ไหมกลัวมามียุ่งใช่ไหม หืม นี่จะให้ได้หาซื้อรองเท้าให้ รองเท้าส้มนั่นก็ใส่แล้วก็รุด
อืม
ย่างเก่งก่อนจั่งใส่นะลูก อันนี้ก็ย่างบ่ทันเก่งใส่รองเท้าก็มีแต่แต่สิล้มล่ะ
ต้องใส่อันเบาๆที่จะชมพู่
แม่น ต้องใส่ที่มันแบบกระทัดรัดมันจัง
อืม
มันจังอยู่ได้
เป็นผาเป็นหยังใช่ไหม
อันนั้นรองเท้านั่นหกเดือนนั่นน่ะ
บ่
แต่อันนี้มันปีหนึ่งแล้วมันยังใส่ได้อยู่ อ๋อลองเออเออลองลองใส่ในนี่เนี่ยของพี่ออกัสของพี่ออแกนอ่ะ เออใส่นั่นแหละเดินนี่หนูเดินได้แล้วใส่รองเท้าแล้วลูก
พ่อว่าไปซักยา
อืม จ้ามาจักจริงจ้า จ้ามาจักจริงจ้า
น้องก็เจ็บตีน อืม มันบนนิ่ม ใส่ได้ไหมล่ะหนู
อืม
ระวังนิ้วน้องเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูท่าแล้ว
มันเอานิ้วตีมันงอ
ไม่ใส่หรอกอยู่ในบ้านนั่น โอ้โอ้โอ้ จะดัดขาหน่อย
อืม
อ่ะใส่อีกสี่ช่อง
แมลงยุง หืม อืมยุงนี่จะตียุงเลย
เอาเดิน
จ้าวจ้าจริงจ้าวจ้าจริงจ้าวจ้าจริงจ้าจ้าวจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าคือท่าสร้างเนาะ จ้าวจ้าจริงจ้าวจ้าจริงจ้าวจ้าจริงจ้า
อุ้ยย่อยตาหวาน โอ้ย
โอ้ยดีใจร้ายได้กินขนมอ่ะ ได้กินโดโชใช่ไหมหนูชอบกินโดโชใช่ไหม
เอาเดินเดินเดินรองเท้าสวยเอาเดินเดินเดิน
กาวไม่ขึ้น
โอ้สวยจังเลยหนูสวยจังเลยพี่เรียนหนูเอาก็นั้นมาหยิบออกเลยลูก
อะไรกะ
คือบอกกล้ากล่าว
อืมมันใส่รองเท้าไง อืม เอาทิชชู่แมลง
ตัวอะไร โอเคเอาอะไร
เอากระดาษเปียกไง ไม่มีเหรอ
นี่ก็ได้นี่ มันบินมาได้แล้วเนี่ย
ไม่ว่านบ่
จ้ะ
อ๋อ เอาหมอนใส่ถุงไปหั่นมันตาย
อืม
ไม่ชินเหรอมิฟ
ยังไม่ชิน
ยังไม่ชินนะลุกขึ้นเดินลุกขึ้นเดิน
ไม่ได้เล็ก
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อันอยู่ในห้อง
อันนี้ไงลุกแล้วเอารุดเราหันน่ะ
เออ
เป็นแปล
รุดแล้ว
มีแต่สีชมพูแหละลูกที่ใส่ได้
โอ้ย โอ้ย
เอาสีชมพูดีกว่า
อืมสีชมพูใส่ง่าย
อืมไข่สีชมพูตัวนี้แหละอันนี้หกเดือน
มันนิ่ม
อันเนี้ยวันที่ว่าเขาตั้งใจซื้อสิมักเฮ็ดบ่ได้ใส่บ่ได้ดอก
อืมอืม
อันที่เขาบ่ได้ตั้งใจซื้อหั่น มักใส่ได้อันนี้เขาซื้อมาแต่โลตัสเด้นี่
ใส่
ไปยังหมดละฉุกเฉินก็เลยได้ซื้อใส่
ไปห้าหมอบ่เนาะเออ
แม่นว่าไปหาหมอนั่นล่ะมื้อนั้นน่ะ
ถึงจะได้หาหกเดือน
อืม
ไป
ซื้อใส่ซื่อๆ
ไปเดินทีนี้เดิน
เหมือนเหมือนรองเท้าคนจีนเลยอะเมฟ
อ่ะอันนี้จะเอาไปเก็บไว้
เอออันนี้ไปเก็บไว้ก่อนลูก
มันพื้นแข็งลูกไว้ใส่ข้างนอกได้แต่ในบ้านไม่ใส่
โอ้นี่สิบ่มื่นซะบ่นี่บ่มีกันมื่น <laughs> อืม
เออ อันนี้มันบ่มีการลื่นโอ้
โอ้ยยังก็ว่าพอดีเว้ยเนาะ เมฟใครเก่งยกมือขึ้นหน่อยค่ะโอ้ตีนเปิ้มนี่ละดีที่สุดแล้วคุณนะ <laughs> ตีนเปิ้มเลยโอ้ my god เก่งโอ้เก่ง เมฟเก่ง เมฟเมฟจ้าสวยยังสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง
เอาทุกทุกคู่ทุกคู่ที่เก็บที่ใส่ไม่ได้เก็บใส่ถุงไว้เลย
อืม เออ
ได้นั่นได้ อันนั้นใส่ได้อยู่ได้นั่นเนาะ
อืมแมน
อันนั้นใส่ได้
เมฟลองไหมเมฟ
ไม่เดินในบ้านไม่ใส่หรอกคู่นั้นใส่ได้อยู่
อืม
ไม่ค่อยรุดคู่นั้น
เมฟมาเร็วมันจะกินหนมหนูนะลูกมาเร็ว
มีสองคู่นี่แหละพ่อใส่ได้คู่นั้นใส่บ่ได้จักคู่
เมฟ เอ๊ะเอ๊ะย่าย่าไปหนูไม่ได้อ้าย
โอ้ย
เอาไปให้มากินอีหลี
เวลาเลยมาสิกัดมือเนาะ
เอามาลูกมา มาไม่ต้องให้มันกินลูกขนมมันมีอยู่ลูก
หมามันเลียแล้วนะคะ
นั่นเห็นไหม เออกินรส <laughs> กินเลยสะอาดมากอนามัยมากมันก็กินอะไรไม่ได้ มือสองมังกรเหตุงาน อืม ชอบไปดีดกีตาร์กับป๊าปีเหรอลูก
ลินไปอีกแล้วลินไปกวนพ่อเขานะ
เออ เอาป๊าปีทำงานก่อนค่ะ พี่ทำงานก่อนนะคะ อันไหนมาสวัสดีค่ะป้าป้าน้านะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าจ้าจ้าสวยจ้า
สวัสดีค่ะจ้า เก่งมากเลย
แม่จ๋าหม่ำด้วย